จ้างซอจับใจ๋จับคอ จะยกมือไหว้ เปิ้นยกใส่ถาดมาต๋าม จะกิ๋นตวยกั๋นกับจ้างซึงจ้างไม้ จีมแลเนาะ
ศาลาเชิงดอยป่ายางหมู่ 4 สายน้องสายปี้เอากั๋นเป๋นกั๋นนะ สันต้นปุยป้อน้อยป้อนั้นนะ สันลิดไม้ โพดฮ้องเฮ่ ฮ้องเฮ่ใหม่ ห้วยไข่พัฒนา มีตึงห้วยไข่เหนือ มีตึงห้วยไข่ใต้ โพดแผวละปี้น้องตลาดใหม่ ตลาดห้วยไข่มากั๋นกะหลายคน
โอ้ อันปู๊นนี่หมดแล้ว โคนครัวปิ๊กละ
กิ๋นไปตานไปจ้วยกั๋นลึกๆ แล้วก็เฮาปลูกพืชวันน่าจะหันผลนะ มันจะได้เป๋นสรรพมิ่งมงคลนะ อานิสงส์จะตกตึงเปิ้นตึงข้า อายุคนเฮาบ่เติง 120 ปี๋ บ่เมินก็ต๋ายเป๋นผีจะหนีเข้าป่าจ๊า
โอ้โห ต๋ายง่ายแต๊แหละ
จีบ เฮากิ๋นไปตานไป
ก็กิ๋นเหียพ่องละก็ตานเหียพ่อง เอาอย่างปี้น้องสันยาวตังหลาย อันนี้โรงทานของใผ อี่แม่เตียวก๋าย แม่เอามายื่น
แม่หลวงสายพิณเนาะ
ซ้ำก็เป๋นแม่หลวงเองกับ ไปว่ารบกวนเป๋นอื่น อันนี้ละเปิ้นเอามายื่น จากตี้ไหนตางใด อันนี้บ้านไหนเจ้า
อันนี้ของสลิดไม้
อ๋อ อันนี้ของสลิดไม้ มาปั๋นจ้างซอเจียงใหม่บนผา ก็เป๋นข้าวผัด สีท่าจะลำ เปิ้นเอามาตามมือตั๋วกู้อ่อน อันนี้ข้าวผัดไข่เจียว เอามาปั๋นหื้อตั๋วกู้ซอน
อะ โจ๊กคือเฮากล่องเดียว
ปอกะ อันนี้เจ้าอย่าเอาไปขายมะแลงนี่ กัดแลง
ข้าวผัดก็จากสันลิดไม้ ผ่อเปิ้นมีกะน้ำใจ๋บนผา เอามายื่นหื้ออี่น้องผ่องพรรณนะ นับได้ละจะเป๋นเจ็ดกล่อง
จะขายต่อคนเฒ่า
แต่ละอี่น้องผ่องพรรณมันจกหื้อเฮาละมาแค่นึ่งกล่อง เหลือหั้นละกะแหมหกกล่อง อี่น้องผ่องพรรณจะเอาไปขายกาดแลง
เออ เนี่ย โอ้ กล่อง 25 25
เมืองนี้ก้าครัวกิ๋นครัวตานลุย
เนี่ยได้มาเนาะ
ขอขอบคุณละตังสันลิดไม้ กิ๋นไปตานไปตึงบ่ได้กิ๋นเหนง จับบางพ่องจะนั่งขายกาดแลง ผ่องพรรณจะไปเยียะอย่างอั้น มันเป๋นบุญกิ๋น มันเป๋นบุญตาน เฮาต้องเอาบุญกับปี้น้องลุ่มหา
ก็จะเอาปิ๊กบ้านก็กั๋วมันบูดอะ
จีม หื้อบริจาคเป๋นตาน
สำว่าก็เป๋นข้าวกล่อง เอาหื้ออี่น้องครอบครั ณแม่หลวงไปว่าจ้างโซรบกวนแม่หลวงสลิดไม้วันนี้เปิ้นเอามาปานอันนี้โรงทานคือแม่หลวงใหญ่อีน้องพ่องพันและจะยกมือใบบ้านสลิดไม้ก็มา อู้เล่นมาได้ไอ้
ที่มาส่งบ้านสาลิดไม้คือแม่หลวงสายพิน
อ๋อ ตะกี้เอามาป่านข้าเจ้าเป็นข้าวผัดหมู เปิ้นก็ซ้ำเอ็นดูข้ากับสู่จะกินจนได้ วันนี้เปิ้นเอามาปั่นแม่บ้านคนงามจากสลิดไม้ จีม และนอ
เป็นน้ำใจกระจากสันลิดไม้ตกที่หมู่แปดเปิ้นเอามาปาน ขอบุญกินบุญตานจงได้ปกขอจงได้ห่มตันไว้กับตนตันไว้กับตัว เฮือได้เป็นใบบังห่ม วันนี้มากันหลายลุ่มตั้งใจเอาบุญขอเฮือได้บุญ ตึงบอกว่าเจ้าป้อตึงบอกว่าหนอแม่ขออานิสงส์ได้กำได้นูนขอให้กลายเป็นสะพานบุญไต่ละก็ไปตั้งหน้าบุญกินบุญตานของศรัทธาตั้งหลายขอให้ได้เป็นสะพานไต่ขึ้นจันฟ้า จีบเอาอย่างสันลิดไหม
ก็ขอผลบุญละไปหนุนช่วยกามกะว่าหลายบ้านปั้นมาได้หนุนวันนี้แล้วละคือสร้างกองบุญจะเป็นเครื่องหนุนส่งไปตั้งหน้ายามเมื่อจะมีการมีงานศรัทธาปู่ลุงแม่ป้าประช่วยมันกันมาอู้มาว่าก็คณะศรัทธาบ้านเฮา ก็พี่น้องบ้านเฮาปั้นก็ช่วยกันแต่กลุ่มหนุ่มกลุ่มแก่กลุ่มบ่าวกลุ่มสาวศรัทธาละพี่น้องสัญญาคนแก่คนเฮามาช่วยกันหอบกันหุ้มบ่ว่าไปนอกบ่ว่าไปในก็ตึงยิงตึงใจปั้นช่วยกันลุ่มลุม จี และนอ
ตะกี้ตั้งนอกก็คือแม่หลวงสายพี่นผ่องพันแม่ยิงที่มายืนลุ่มพามกู้ข้างของท่านผู้นำป้อหลวงเสาคำไอเขาก็จะบอกนามสกุลเปิ้นว่าใจปัญญาเฮาจะห้ามถึงไปในไปนอกทวัดไอเขาจะบอกผู้นำบ้านเฮากับป้อหลวงเสาคำ
โอ้สวัสดีเจ้าป้อหลวงเสาคำ
สวัสดีนี่กี่ร้อย
เอาบอกหูจักกันคนร้อยก็เอาไง เดี๋ยวแม่หลวงอย่าเอามาแทงแงม
กราบสวัสดีกับป้อหลวงเสาคำและกระใจปัญญาบึดหนึ่งจะได้หันแต่กี้แม่หลวงสายพินเปิ้นกามาตำยกกับข้าวอาหารมาปั่นที่นี่มีตึงป้อหลวงมีตึงท่านนายกจ้างจะเป็นไผ่ไข่มาบะเดี๋ยวนี้ จีมอบต
กับผู้นำชุมชนและผู้นำท้องถิ่นจ้างซอแม่ยิงเจ้ายกมือสารท่านนายกวรนานรัตนวิภากุลเนออาเยเป็นตังนายกอบต อันนี้ก็ตำบลห้วยไข่ ซ้ำก็เป็นลงทานไข่เอาป่านฮือไว้จางซอ ก็เอาไข่ไปแหละเนาะ อันนี้ลงทานของกลุ่มแม่บ้านยื่นคืนบนอันเฮาบตันได้ขอ ซ้ำกับไปบอกปอเอ็นดูจังซอปั่นมาคนน้อยอันนี้ไข่เจียวก็เฮือไอกินจังซอแม่ยิงเจ้าจะเก็บใบลอย กินข้าวไปเถอะกินเต็มที่กินจนกัดท่าน
หลวงมา
สวัสดีเจ้าป้าหลวง
ปู่นี่ก็มารอเอาถาด แต่ขอก็ไปหาพ่อหลวงวันนี้อีกก็ตึงสมเปิ้งกวนน้ำใจพ่อหลวงผู้นำหมู่บ้านพ่อหลวงครับผ่านวันนี้มันสูงขอโทษพ่อหลวงนี่ก็เจนลำ พ่อหลวงก็มายืนลุ่มหานเอาสตังมาฮือจ้างซอ
นะอยู่ไหนจะกินไข่อ่ะกินเต็มที่
เดี๋ยวก่อนโซก่อน
กินเต็มที่
บัดนี้เขามารอเอาถาดเต็มอกเต็มใจหมู่เฮาเทนอตีเปิ้นเอ็นดูจ้างซอ ไข่เจียวเอามาตำตีนี่เป็นน้ำใจของตั้งป้อหลวงยกมาเป็นขบวนป่านมาวันนี้
ฟังก็ไม่ได้กินไข่เจียว
จีมอีน้องพองพันปั่นป้อนหือป้อหลวง
ไอ้ก็ฟังกินข้าว ข้าเจ้าจะเอาสตางค์ป้อหลวงเปิ้นเอามาปานก็เป็นผู้นำชุมชนหมู่บ้าน ขอบคุณป้อหลวงเสาคำใจปัญญายื่นขึ้นบนหานวันนี้เปิ้นเอามากำยังข้างนายกอบต บ่ใจกะ
ห้ามบ่ได้
อ๋อห้ามบ่ได้เนาะ
ห้ามบ่ได้
ท่านวรนานาเปิ้นก็มาตากี้ จังซอเฮายังบ่ได้หันนามสกุลรัตนวิภักกุลแหมกำเปิ้นเป็นผู้นำท้องถิ่นเนอไอ ท่านเป็นนายกอบตเปิ้นบอกว่าจังซอตำบลห้วยไข่ จริง แลเนาะ
ถ้าเป็นผู้นำก็ระดับตำบลแม่แก่นตามนยกฮือผู้หญิง เป็นสตรีใจจริงท่านวรนันท์ไอจะบอกกู้ข้าง รัตตวิกพักกูลนามสกุลเอิ้นอยู่บนหานอันนี้ท่านเป็นผู้นำนายกอบตนางสาววรนันท์สอบตละจะมีกี่คนละจะมีกี่ท่านขอประโอนบนถามยามว่าบ้านเฮาจัดการจัดงานรายชื่อผู้นำจะต้องเอ่ยต้องอ้างฮือมันเปิงกับการกับงานที่เปิ้นหลังไหลมาช่วยเหลือเพื่อกรรม
โอ้ตาจะบอด
จีมเอ่ยมากู้คน
กันว่ามีป้อหลวงจะต้องมีผู้ช่วยที่เปิ้นได้ร่วมด้วยช่วยกันผู้ช่วยอนุรักษ์จะใจแห่มกรรมเปิ้นเป็นผู้นำชุมชนหมู่บ้านผู้ช่วยนิกรแจ้งเกษมคนกันเองไม่จะอู้บนหานสอบตเฮานั่นคือท่านอบตของเฮา
อบต.จันสมวงศา
จันสมวงศา
บาล่างคนนี้เหรอกะ
สวัสดีเจ้า
บาล่างคนนี้เหรอกะ
อ๋ออันนี้ของไผ่ก็เจ้าชื่อหยัง บ้านน้ำมา
บ้านไหนก่อ
บ้านหยังก็ น้ำมา เจียงของโอ้
เจียงของละคือบ้านน้ำมาขวดานกำลังจะมาห่วมกันนะ
ยินดีต้อนรับเจ้า
พอเอาเตอะเต็มถนนหนทางก็ตั้งขบวนอยู่หันบ่อน้อย
สวัสดีเจ้า
น้ำมาตกที่เจียงของเปิ้นก็ยื่นมาฮือจ้างสอคนลอย
อันนี้ท่านนายกวรนันท์เนอะขอบพระคุณเจ้าแม่
ฮะ อันนี้ท่านนายกอะ อย่ามางาม
อันนี้รางวัลท่านนายกเปิ้นกระจกเอามาป่านท่านนายกกวรนันท์บัดเดี๋ยวนี้ก็หัวตาลเปิ้นมาถึงแล้ว
น้ำมาน้ำมา
จากกะว่าเจียงของสาวจอมต้องเขาได้มาแอว
เซ
วัดนามมาก็มาถึงแล้วอำเภอเจียงของเจียงไฮ้
ย
ยินดีต้อนรับนะเจ้า
พี่น้องน้ำมา
วันนี้จ้างโซเป็นแผนกต้อนรับหัวว่าหัววันละมาเป็นเส้นเป็นสายเจียงของจังหวัดเจียงไฮ้ตึงหญิงตึงใจก็ได้มานี่จะขอต้อนรับพี่น้องเจียงของสาวจอมตองตึงบลบหลีกลี
อันสุดสีเหลืองนี่มั้งเหรอ
บ่ใจ้ อันนี้เป๋นจ้างฟ้อนบ้านเฮา
กะตังหน้านี่ขบวนฮับต้อนละกะหมู่จ้างฟ้อนมากั๋นจัดหลาย แขกแก้วมาเยือนมายาย เจียงของเจียงฮายเป๋นปี้เป๋นน้อง
เจ้า
กะเจิญเต๊อะกะยินดีต้อนรับนำมาเจียงของตึงป้อหมอแม่หม่อน จ้างซอละแผนกรับต้อนยินดีต้อนรับตังคณะศรัทธา
โอ้ มากั๋นหลายลำรถเน่อไอ้เน่อ
นำมามาแล้วก็นำมามาแล้ว แขกแก้วมาเถิงเฮือนเถิงจาน
สวัสดีเจ้า
วันนี้ตึงป้อน้อยป้อหนาน จ้างฟ้อนปากั๋นมาฮับต้อน ขอบคุณตังหัววัดหัววาคณะศรัทธาตี้บ้านน้ำมา จีมสายปี้สายน้อง
ก็ว่าศรัทธาละก็บ้านน้ำมา ปู่ลุงแม่ป้ามาเป๋นเส้นเป๋นสาย เรียนเจิญกั๋นเข้าตังใน ปายบ่ปอมาแผวจ้างฟ้อน วันนี้มาฮ่วมกิ๋นฮ่วมตาน ตึงบ่ว่าคนใหญ่ละอ่อน เรียนเจิญป้อเฒ่าแม่หม่อน ก็เจิญเข้าไปตังใน
เรียนเจิญนะครับเน่อ เดี๋ยวมาเตียวกิ๋นโฮงทานตวยกั๋นเน่อ
ก็จะขอขอบคุณละผู้นำหมู่บ้าน เปิ้นเอามากำหื้อจ้างซอก่อหลาย ขอหื้อได้อยู่ดีสบาย จ้างซอขอขอบคุณเจ้า ตะกี้ของท่านวรนันท์ เปิ้นเอามาปั๋นหื้อจ้างซอกู้เก่า ขอบพระคุณท่านนายกนะเจ้า
ก็ท่านนายกก็ได้เอาใจ๋ใส่หมู่บ้านเหนือใต้ชุมชนเข้มแข็ง จ๋ำเป๋นอาศัยบ่าอาศัยแฮง จ๋ำเป๋นอาศัยผู้นำท้องถิ่น บ้านเฮาก็ตำบลห้วยไค้ โจคดีได้ผู้นำแม่ญิง ได้ดูแลผู้นำท้องถิ่น ได้ผ่อกอยละปี้น้องบ้านเฮา
จะไปลืมผู้ช่วย
ได้ท่านนายกละกะวรนันท์ตะกี้มาลุ่มผามละอย่างกับจีสาว อันนี้คือผู้นำบ้านเฮา เป๋นสตรีตี้มีความเข้มแข็ง วิสัยทัศน์กว้างไก๋ สละบ่าสละแฮง ได้ผ่อได้แยง จ้วยเหลือปี้น้อง
มาแหมแล้ว พระอาจ๋ารย์
ท่านนายกละกะวรนันท์
จ้างซอขอยกมือไหว้ อันนี้เป๋นของใผกั๋น ซ้ำกับพระอาจ๋ารย์ตุ๊ปี้วานเปิ้นเอามาหื้อ ซ้ำมานั่งฟังซอ ปายบ่ปอจ้างซอคนซื่อ พระมหาจักรพงษ์เอามาหื้อ เอามาปันนาคนใบ้ อันนั้นสะปะตุ๊ก อันนี้สะปะรวยอีกอะ
เออ อ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนกั๋น ผ่องพรรณ
ขอขอบคุณพระมหาเจ้า เอามาปั๋นหื้อน้องเนาใส่ใจ๋ พระมหาจักรพงษ์ก็บอกป้อใจ๋ จิตใจ๋เปิ้นก็ใสผ่องแผ้ว เปิ้นฮ้องว่ามหาซิ่ง ว่าอะหยังเนี่ย อ๋อ ร้องขันแก้ว อันนี้วัดร้องขันแก้วอีกเหรอ พระมหาจักรพงษ์ร้องขันแก้ว อันนี้สะปะรวย นี่สะปะ
ก็ตุ๊ก ต๋นบุญก็จะร้องขันแก้ว เสียงดังแจ้วแจ้ว จะเอาอกเอาใจ๋ จ้างซอเงินมันบ่หลาย มันก็สั่งมาลำบาก หากิ๋นกับจ้อยกับซอ ตึงวันมันอะหยังมายาก เงินบ่มีสักบาท เอาเสียงซอมาแลกเป๋นตังค์
อ๋อ คนขับรถ
ตุ๊ปี้วันขอสัปปะตุ๊กกำเดียว จ้างซอเฮาจะซอบนผาม เอาอกเอาใจ๋กับปี้น้องวงวานนะ มาซอเอาใจ๋เจ้าบ้าน ไปสอบเป๋นครู ความฮู้ก็บ่ปอ ออกหากิ๋นตังซอตะก้ามจ๋นปอมา
เดี๋ยวก่อนเน่อ อี่แม่ว่าขอประกาศ หาใผก่อ
และนำ
บ่าเดี่ยวนี้ขอประกาศ ป้อโสน ป้อโสน บ่าเดี่ยวนี้ป้อหนานโสมมีไหน ตุ๊จะปิ๊กวัด